พูดถึงแม่ปล่อย
ละครเป็นไงบ้างกระแส
กระแส ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ ก็จริงๆแล้วเอาตรงคือมันเป็นละครที่ดราม่าด้วย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ฉูดฉาดสำหรับเรื่องนี้อะเนาะแต่ว่าพอ on air ไป EP แรกอุ้ยกระแสตอบรับดีมาก แล้วก็เทรนใน Twitter ก็ขึ้นอะไรเงี้ยคือติดอันดับทุก EP ก็แบบดีใจค่ะปลื้มใจหายเหนื่อย เพราะว่าเรื่องนี้ก็ถ่ายกันมา 1 ปีเต็มๆเหมือนกัน
อืม
ใช่แล้ว location ก็ต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เรตติ้งพุ่งเลย
เรตติ้งขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ดีใจค่ะ ขอบคุณมากๆเลยแล้วหวังว่ามันจะขึ้นกว่านี้
หายเหนื่อย
<laughs> หายเหนื่อยหายเหนื่อยเลยค่ะชื่นใจ
เป็นเจ้าแม่ละครดราม่าเลยเนาะเรื่องที่แล้วก็ดราม่า
เรื่องที่แล้วก็ดราม่าแต่เรื่องนี้ดราม่าที่พระเอกซะส่วนใหญ่เราจะแบบว่าเป็นฝ่าย support ที่ดี คอยแบบว่าช่วยพระเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็มีมุมดราม่าของเราในเรื่องของครอบครัวอะไรแบบนี้ด้วย แต่ก็จะเบากว่าทุกๆเรื่องที่ผ่านมา
ร่วมงานกับพอสเป็นไงบ้างคะ
ก็ <laughs> อย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยค่ะ ก็ดีนะคะ ก็ด้วยความที่มันสนิทกันอยู่แล้วว่าเราก็เลยแบบ ทำอะไรก็ไม่เกรงใจกันแล้ว ไม่มีความเคอะเขินหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ย คือมีอะไรก็พูดกันตรงๆได้โอเค หรือไม่โอเคตรงไหนอะไรเงี้ยมันสามารถแชร์กันได้
เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมที่เราแบบ เล่นกันได้แบบเต็มที่เออ
ไม่เกรงใจกันใช่ปะ <laughs> เป็นเรื่องที่ดีค่ะ มันจะเอฟเฟกกับงานในทางที่ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยแบบไม่โอเคตรงไหนคือเราก็พูดได้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นที่เราไม่ได้สนิทขนาดนี้เราก็คงแบบคงไม่กล้าพูดหรือบอกอะไรตรงๆ หรือปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ฝากละครไหมครับ
ค่ะก็ขอฝากนะคะ ก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และใกล้จะจบแล้วครึ่งเรื่องแล้วก็สุภาพบุรุษชาวดินนะคะ ทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่งทางช่อง 7 ค่ะ
แต่แซมมี่อย่างก่อนหน้านี้มันมีแบบข่าวเมาส์มาว่าแบบนางเอกเซ็กซี่น้อยใจแบบตอนขึ้น คอนเสิร์ต
อ๋อ
เออพอจะทราบใช่ไหม
คนก็แบบมาเอ๊ะเราหรือเปล่า
ว่าเป็นหนูใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยเราไม่ได้น้อยใจอะไรนะคะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยซีนน้อยใช่ไหม จริงๆ หนูว่าทุกคนมีซีนของตัวเองแหละ แล้วเราก็ได้รับ part ของเราเท่านี้ แล้วเราก็แค่รู้สึกว่าเราอยากทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ย คือต่อให้มันจะเป็นแค่1นาทีหรือ2นาทีก็แล้วแต่ เราทำให้มันเต็มที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่รู้สึกเสียดายหรือเสียใจอะไร ซึ่ง feedback กลับมาค่อนข้างดีหน้างานแบบผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านก็ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็โอเคนะ
คือตอนเราอ่านข่าวนั้นเราก็อึกว่าเอ้าฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คิดเป็นเราหรือเปล่าเราไหม
รู้แหละว่าเป็นหนู <laughs> คือแอบตกใจนิดนึงเพราะว่าในเนื้อข่าวค่อนข้างที่จะลง detail เหมือนกัน
ละเอียด
ใช่ซึ่งณตอนนั้นน่ะไม่ได้มีใครอยู่เยอะด้วยเราก็เลยแบบเอ้ยรู้ได้ยังไง
แล้ววันนั้นเราอยู่จนจบงานไหมคะหรือว่ามีการกลับไปก่อนอะไรยังไง
จริงๆแล้วอ่ะมันมีผิดคิวนิดๆหน่อยๆหนูว่าคงเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยแต่ว่ากว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออะไรก็จนงานเลิกแล้วก็ออกมาเจอแฟนคลับต่อด้วยตอนนั้นก็ค่อนข้างอยู่ถึงดึกเหมือนกันนะคะ
กลัวความเข้าใจผิดไหมคะคิดว่าแบบเราเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรแบบนี้
ก็ หวังว่าคงจะไม่เข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดมีโอกาสอย่างวันนี้ก็เป็นโอกาสก็จะได้แบบชี้แจงไป
แต่อย่างผู้ใหญ่เองก็ไม่ได้เรียกคุยใช่ไหมแซมมี่ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ไม่นะคะมีแค่ชมว่าแบบอุ๊ยเต้นดีโชว์ดีอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
ยืนยันแหละว่าไม่ได้น้อยใจ
ไม่ได้น้อยใจค่ะเราทำในส่วนของเราเต็มที่ที่สุดแล้ว
อย่างก่อนหน้านี้ก็ไปฮ่องกงมา
ใช่ค่ะช่วงปีใหม่ก็เจอม็อบแต่ว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดนะจริงๆฮ่องกงก็ดีนะไม่ค่อยวุ่นวายคนน้อยของถูกและดี
เจอม็อบ แล้วเราตัดสิน
อันนี้
<laughs> ใช
ใจไป
ฮ่องกงในช่วงนั้น
่ คือด้วยระยะเวลาวันหยุดที่น้อยด้วยอะค่ะแล้วเราก็คงไปไหนไกลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกไปฮ่องกงอยากสัมผัสอากาศเย็น
อ่ะมันก็ประจวบเหมาะกับเราขาเจ็บ
ๆคือขาเจ็บเนี่ยเพิ่งเจ็บเมื่อ3 วันที่แล้วเพราะการออกกำลังกายไม่ได้โดนอะไรจากทางฮ่องกงมานะคะใช่เพิ่งคือกลับมาออกกำลังกายใช
เรียกว่าทริ่ปนี้ดีเลย
ทริปนี้โอเคกิน <laughs> เป็นทริปกินค่ะ
ได้ไปไหว้พระไหว้พระขอพรให้งานปังๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมี plan ว่าจะไปอีกกลับไปอีกใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะรอแบบว่านัดกันเป็นแก๊งใหญ่ๆไปด้วยกัน
ที่กลับไปอีกไม่ใช่ว่าไปแก้บนแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ <laughs> หนูเป็นคนบนอะไรไม่ได้เพราะบนแล้วลืม ใช่คือถ้าจะไปขอก็คือขอ
เออ
ท่านแต่จะไม่บนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
แล้วรอบนี้จะไปขอเรื่องงานหรือเรื่องความรักดีฮะ
่ งานอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> ขอให้มีงานเข้ามาเรื่อยๆเยอะๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ สบาย
สบายแรงกดอยู่เนี่ย